เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะอโกลนีมาที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่ยังสวยยังเด้งอยู่นะคะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ฟอร์มมาแบบสวยสุดๆเลยนะคะจากเมื่อ4วันก่อนที่ให้ดูดอกของอโกลนีมาบัลลังก์ทองค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาชมใบของอโกลนีมาบัลลังก์เงินนะคะหลังจากแม่ดอลล่าบำรุงด้วยผงชูรสได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะโรยผงชูรสรอบโคนต้นของเขานะคะเพื่อนๆเพื่อบำรุงใบ ให้ สดเขียวนะคะ ลำต้นแข็งแรงรากแข็งแรงค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ใช้ได้ผลนะคะสำหรับอโกลนีมา นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาไว้ในร่มค่ะเพื่อนๆในร่มเลยใต้ชายคาเลยนะคะจะได้ รับแสงแดด ช่วงบ่ายประมาณ4 โมง 5 โมงเป็นแดดอ่อนๆนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้ บริเวณนี้มีความสวยเด้งสดชื่นนะคะมองมานี่สบายตาสบายใจไม่เหมือนกับต้นไม้บางต้นนะคะที่อยู่กลางแดดแล้วเหมือนใบเขาเหี่ยวๆดอกเขาเหี่ยวๆนะคะ อย่างนั้นนี่โอ้โหโดนแดดเผาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้คืออโกลนีมาเงินเต็มบ้านนะคะ ดูความสวยค่ะความสดนะคะ แล้วก็การแตกหลอดใบ ออกมาอย่าง สวยเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งกอหนึ่งต้น จากหนึ่งต้นก็ตัดแต่งกิ่ง เนี่ยค่ะตัดแต่ง ลำต้นของเขาก็ได้แขนง หน่อออกมา4 แขนงนะคะแล้วก็ได้หน่อใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อน เป็นทรงพุ่มแน่นๆสวยๆเลยค่ะ การให้น้ำช่วงหน้าแล้งแม่ดอลล่าก็จะให้แค่ ช่วงเช้านะคะให้แบบเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆให้แบบชุ่มๆเลยนะคะ ช่วงเย็นไม่ต้องให้เพราะว่าการระเหย น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าเพราะว่า เลี้ยงเขาในร่มนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้คืออโกลนีมาบัลลังก์ทองค่ะนี่ค่ะ ดูดอกนะคะ เพิ่งเห็นดอกชุดแรกของอโกลนีมาบัลลังก์ทองนะคะ ดอกของอโกลนีมานี่จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะออกตามซอกใบนะคะ เป็นอย่างนี้คล้ายๆกันเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ สามกระถางเมื่อกี้ทั้งอโกลนีมา บัลลังก์เงินอโกลนีมาเงินเต็มบ้านอโกลนีมาบัลลังก์ทองเนี่ย แม่ดอลล่า ใส่ผงชูรสให้พร้อมกันนะคะประมาณ2อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ก็ เป็นที่ชอบอกชอบใจของ ต้นไม้นะคะ งามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงอย่างละ1กระถางก็พอค่ะเอาให้สวยๆเด้งๆเลยนะคะแค่นี้ก็ได้มุมพักสายตา เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองก็ยังออกหลอดใบใหม่ถี่อยู่นะคะเพื่อนๆ แม้ใบล่างๆเนี่ยจะยุบตัวเร็วนะคะด้วยความที่อากาศร้อนจัดเลี้ยงเขาแบบแดดร้อยนะคะเนี่ยค่ะการยุบตัวของใบ ล่างๆนี่ก็ เป็นอย่างนี้เลยนะคะแม่นาล่านี่เอาออกบางส่วนแล้วนะคะตัวนี้ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวเมียการออกหลอดใบใหม่ก็ถี่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นถุงทองสวยๆเลย เนี่ย เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเลี้ยงถุงเงินถุงทองหน่อชิดก็จะได้ทรงพุ่มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคือใบเขาจะแน่นเพราะว่า เขามีหลายต้นนะคะเพื่อนๆถ้าเลี้ยงแบบต้นเดี่ยวๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยใบของเขายุบตัวเร็วเนี่ยใบก็จะเหลือไม่กี่ใบนะคะก็ทำให้ทรงพุ่มเนี่ย หลงเหลงนะคะเพื่อนๆนอกจากว่าจะเลี้ยงให้เขาได้สายใหญ่จัมโบ้นะคะก็ จะได้ดูความอลังการของใบถุงเงินถุงทองที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงถุงเงินถุงทอง1กระถางต่อ1ต้นแต่สำหรับการเลี้ยงหน่อชิดหรือว่าหน่อแยก ใน1กระถางนะคะอย่างเข่งนี้4หน่อชิดนะคะกระถางนี้4ต้นแยกนะคะ4หน่อแยกนะคะทรงพุ่มก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะใบก็ไม่ใหญ่เกินนะคะ ขนาด ของก้านใบก็ ไม่ยาวเกินนะคะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ การให้น้ำยังให้ช่วงเช้าแค่ช่วงเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงเย็นนี้จะไม่ให้ค่ะ นอกจากอากาศจะร้อนกว่านี้นะคะถ้าหน้าดินแห้งเกินไปแม่ดอลล่าก็คงจะได้ให้น้ำช่วงเช้าช่วงเย็นเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อน ยังได้ชมนะคะไม้ตระกูลบอน ถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆค่ะ คือสำคัญที่การรดน้ำนะคะถ้าเขายังได้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ช่วงฤดูแล้งเขาก็จะไม่ยุบตัวลงหัวนะคะยังได้ชมใบอยู่ นะคะเพื่อนๆ ส่วนไม้ดอกที่ชอบอากาศเย็นๆนะคะเมื่อเจออากาศร้อนแล้วเลี้ยงแบบให้เขาได้รับแดดร้อยเนี่ยกลีบดอกของเขาก็จะ เฉาเร็วหุบเร็วนะคะเพื่อนๆถ้าเป็น อากาศเย็นๆเนี่ยกลีบดอกเขายังสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะห่อม้วนแล้วค่ะ ก็จะได้ดูกลีบดอกที่สดชื่นสดชื่นหน่อยก็ช่วงเช้านะคะสำหรับไม้ดอกที่ชอบอากาศเย็นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะนี่คือผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ส่วนกุหลาบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะขนาดเขาชอบแดดจัดๆนะคะเพื่อนกุหลาบเนี่ย ก็กลีบดอกก็ยังเฉาเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบ รอยไม่ไหม้ ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยเนี่ยเขาจะ บานออกมาแล้วกลีบดอกของเขาเนี่ย จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยจะคลี่ออกใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อน ก็เลี้ยงตาม ธรรมชาตินะคะวางเขาไว้ตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้น <laughs> เพื่อน นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะดอกกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ อันนี้ชบาดอกซ้อนค่ะ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ